สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้ที่อยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ เราไม่ได้เข้ามาที่นี่กันสักพักแล้วนะคะ พักใหญ่ไหมพักใหญ่เหมือนกันนะคะ แต่ก็ไม่นานเกินไปหรอก เพราะปกติก็ มาที่นี่บ่อยๆอยู่แล้ว ทุกคนได้ยินเสียงไหม ได้ยินเสียงไหม <laughs> คนเยอะมากค่ะทุกคนนะคะ วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่นะคะ วันที่ 1 มกราคม พุทธศักราช 2567 นะคะ Happy New Year 2024 นะคะ อยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญ์ เมื่อสักครู่นี้ไปที่บริเวณวิหารมงคลบพิตรมาแล้ว ก็เก็บภาพมานะคะ คนเยอะมากค่ะทุกคน เยอะขนาดไหน เยอะขนาดว่าเราเข้าไปใน วิหารพระมงคลเนี่ยนะคะ เดินแบบไหลชนไหลไหลชนไหลเลยนะคะทุกคน แล้วกี้ก็ไม่สามารถที่จะเข้าไปพูดอะไรมากมายอยู่ในวิหารนั้นได้ เพราะคนเยอะ รีบเข้าไปไหว้ท่านแล้วก็รีบออกมา ก็เลย แวะวัดพระศรีนะคะ เพราะว่ามันอยู่ติดกัน แต่จริงๆแล้วตามหลักความเป็นจริงแล้วเนี่ยนะคะ ทุกคน ปีใหม่เนี่ยสิ่งที่ควรจะไปอีกที่หนึ่งคือที่ไหนรู้ป่ะ ศาลหลักเมืองทุกคนคะพุทธรูป ทางด้านฝั่งทิศตะวันออกของวิหารจตุรมุข แต่ถ้าเกิดคนที่นับจากเจดีย์พระรามาธิบดีที่2เป็นหลักก็อยู่ทางด้านทิศตะวันตก อันนี้คือจุดที่เหลือมากที่สุดแล้วนะคะ ก็คือนั่ง ยืน เดินเหนือแล้วก็ นอนอยู่ทางด้านทิศตะวันตกนะคะเนี่ยค่ะ เหลืออยู่เท่านี้เท่านั้นนะคะทุกคน ก็ ไม่ผิดคาดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากรุง Ayutthaya เองเนี่ยมันอยู่ใกล้กรุงเทพนี่ภาพใช่ไหม คนก็บางทีเขาอาจจะขี้เกียจเดินทางไปไกลก็มา Ayutthaya แล้วกันใกล้ดี แล้วก็ ที่สำคัญตอนนี้เนี่ย Ayutthaya จัดงานเพิ่งจะงานมรดกโลกที่ผ่านมาเพิ่งเสร็จกันไปนะคะ แต่เมื่อคืนนี้ต้องยก งานเขาดาวเนี่ยบอกตรงนะคะ Ayutthaya ขอถอย <laughs> Ayutthaya ขอถอยเพราะว่าเมื่อคืนที่วัดอรุณราชวรารามนะคะจัดงานเขาดาวได้อารามากนะคะ หลายคนที่ติดตามอยู่จะรู้ว่า CNN เนี่ยเขาถ่ายทอดที่วัดอรุณของเรานะคะ คิดว่าที่เดินออกไปข้างนอกดีกว่า <laughs> ข้างนอกหมายถึงอะไรรู้ไหมข้างนอกระเบียงคดนะคะ เพราะว่าตรงระเบียงคดอ่ะคนเขาก็จะมายืนถ่ายภาพกันอยู่ตลอดนะคะ ประมาณนี้ วัดพระศรีสรรเพชญ์ค่ะ จริงๆแล้วจะว่าไปกี้ก็ไม่ได้เข้ามาที่นี่สักเป็นเดือน2เดือนถึงไหม น่าจะถึงเหมือนกันนะ ถึงเหมือนกันแหละน่าจะถึงถ้านับดูจะต้องไปดูย้อนดูจากคลิปนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เราไปที่กรุงเทพกันบ่อย ล่าสุดกี้เพิ่งไปที่พระราชวังเดิมนะคะกรุงธนบุรีมา แล้วก็ ล่าสุดไปที่วัดอรุณราชวรารามมาใช่ไหมคะ แล้วก็อย่างที่บอกไปว่าเมื่อคืนเนี่ยเขามีเขาดาวที่วัดอรุณ มีเขาดาวที่ไอคอนสยาม มีเขาดาวที่ World Trade Center นะคะ หลายๆจุดที่อยู่ในกรุงเทพ จัดงานได้สมศักดิ์ศรีเมืองหลวงของประเทศไทยของเรานะคะ ก็คือ กรุงเทพมหานครในตอนนี้นะคะ จัดงานได้อร่ามจริงยังบอกว่า Ayutthaya เนี่ยเราก็เน้นในเรื่องของการจัดในเรื่องของโบราณสถานถูกไหมคะ แต่ถ้าในเรื่องของความศิวิไลซ์ต่างๆเนี่ยก็ต้องยกให้กรุงเทพเขาไปนะคะ มันก็ต้องมีคนเก่งคนไม่เก่งอะนึกว่าออกไหมมันไม่มีใครจัดงานได้ดีทั้งหมดหรอกประมาณนี้ แต่เมื่อคืนกี้เสียดายมากเลยนะคะ ที่ไม่ได้อยู่ที่งานที่วัดอรุณนะคะ เพราะว่าปีนี้ ไม่ได้ ลงพื้นที่ที่วัดอรุณ แต่ได้ข่าวว่าเมื่อคืนคนเยอะมากนะคะ ทุกคนคะเดี๋ยวเราเดินไปตรงวิหารทางด้านตะวันออกกันดีกว่านะคะ ไม่กล้าถ่ายด้านหน้าเลยนะคะ เพราะว่ามีคนอยู่ตลอดเลย ถ้าถ่ายด้านหน้าก็ต้องติดคนในเฟรมเรานะคะ วัดพระศรีค่ะ หลายคนนี่ใจกิ้งอยู่วัดพระศรีจริงป่ะ จริง นี่ไง เห็นไหม1 องค์ 2 องค์ 3 องค์ เห็นไหมเชื่อยัง คือเจดีย์3องค์แบบนี้เนี่ยไม่มีที่ไหนนะคะ นอกจากที่วัดพระศรีของเราเท่านั้นแหละนะคะ เป็นแลนด์มาร์ค เป็นจุดที่เวลาใครมาก็ต้องมาถ่ายที่เนี่ยนะคะ เหมือนไปวัดมหาธาตุอ่ะ ก็ต้องไปถ่ายเศียรพระจริงไหมประมาณนี้นะคะ เฮ้ย คนเยอะจริงๆเลยค่ะทุกคน เยอะทุกที่เลย เมื่อกี้ที่เข้ามาจาก ข้างนอก ข้ามสะพานวัดกษัตริย์ตามารถติดเยอะมากนะคะ รถเยอะมากนะคะ พอเข้ามาตรงเกาะเมือง ไอ้เราก็คิดว่าเราจะเลี้ยว ตอนแรกที่จะตั้งใจว่าจะเลี้ยวไปวัดหน้าพระเมรุถูกไหม เราก็เลยคาดเดาว่าหน้าพระเมรุคนก็ต้องเยอะเหมือนกัน เราก็เลยเลือกที่จะเลี้ยวมาทางด้านขวาก่อน มาที่วิหารมงคลก่อน กลายเป็นว่าที่วิหารมงคลก็เยอะไม่แพ้กัน เพราะว่าจุดนี้มันเป็นจุด center นะคะ มันเป็นจุด center ที่มาตรงนี้แล้วสามารถที่จะเดินทุกที่ได้หมดเลยนะคะ ประมาณนี้ คิดถึงจังวังหลวง บายบาย วัน